Need it, wouldn't have it any other way. Well, there's no way out of this, so let's stay in. Every storm that comes also comes to.
This is how Manchester United line up.
สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมอดิศรพึ่งยานะครับ วันนี้ร่วมบรรยายกับคุณวิศักดิ์ เพ็ญกัดครับ เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่เราจะบรรยายกัน
พวกเขามีการเล่นที่น่าติดตามมากนะครับ และเป็นแบรนด์ดังระดับโลกครับทีมนี้ ผมดีใจ
โอ้โห จังหวะนี้บล็อกได้ครับ และก็จะเป็นลูกเตะมุมครับ คริสเตียโน โรนัลโด อองรี เป็นจอห์นเทอร์รี่ครับดักเอาไว้ ยังขึ้นเกมไม่ได้นะครับ ส่งบอลคืนให้กับผู้รักษาประตู เอสเซียง เอดานาซา คริสเตียโน โรนัลโด ยายาตูเร่ โอ้กองหลังคนนี้แข็งแกร่งเหลือเกินนะครับ จัดการประกบแล้วแย่งบอลได้ครับไม่ฟาวล์สตีเฟน เจอราร์ด การ์เรต เบล ที่นี่ถูกเรียกว่าโรงละครแห่งความฝันนะครับ นี่คือบ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
นักเตะและก็แฟนบอลทั่วโลกปรารถนาที่จะมาเล่นที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดแห่งนี้ครับ
เปิดได้เยี่ยมจริงๆครับผู้รักษาประตูถึงครับแล้วทุบบอลออกไป ต้องเคลียร์ให้ได้จังหวะนี้ กองหลังเข้ามาแล้วนะครับ แล้วตัดบอลได้ครับ ทำได้ดีสำหรับทีมของเขา เตียโกซิวา มิเกล เอสเซียง ตอตตี้ เมสซี่ คริสเตียโน โรนัลโด จังหวะนี้น่าจะได้ครับ จบได้เยี่ยมมากครับคุณศักดิ์ก็ทำได้ดีจริงๆ
ผมชอบนักเตะคนนี้เอามากๆครับคุณอดิศรเขายิงประตูได้ง่ายมาก
หลังจากมีประตูเกิดขึ้นครับ เราได้สกอร์แล้วครับหนึ่งต่อศูนย์ พ็อกบา คริสเตียโน โรนัลโด เตียโกซิวา จอห์นเทอร์รี่ เซคิโอ ลามอส คริสเตียโน โรนัลโด ถูกโจมผู้ตัดสินชี้ให้เป็นฟรีคิกตรงนี้ครับ ชนเสากลับมาเล่นครับ คนที่ไม่มีบอลนั้นเคลื่อนที่มาช่วยเพื่อนร่วมทีมได้เยอะเลยครับสลาตันอิบราฮิโมวิชคริสเตียโนโรนัลโดผู้ตัดสินให้ฟรีคิกในจังหวะนี้ เขามองเป้าหมายแล้วนะครับแต่ว่าซัดหลุดกรอบออกไป
ใกล้เคียงมากเลยครับคุณอดิศรแต่ว่าต้องปรับให้เข้ากรอบด้วย
เซคิโอ ลามอส เอดานาซา ก้มหน้าก้มตายิงนะครับเลยไม่เห็นทิศทางครับ สลาตัน อิบราฮิโมวิช คริสเตียโน โรนัลโด ริโอ เฟอร์ดินานด์ เทอรี่ อองรี มีโอกาสที่จะผ่านไปแล้วนะครับ
Official has indicated at least three minutes of added time.
เซคิโอ ลามอส อิบราฮิโมวิช คริสเตียโน โรนัลโด ยาย่าตูเร่ เสียงหวีดดังหมด
Coming up to half-time, don't forget we'll be having the lucky raffle,
ครึ่งแรกแล้วครับ เอาละครับ พักครึ่งครับคุณ วิศักดิ์
also don't forget the lucky programme draw coming up on the back page of the programme.
มีประตูเกิดขึ้นแล้วนะครับ คุณคิดว่ามันจะดีกว่านี้ไหมครับในครึ่งหลัง
ผมคิดว่าน่าจะได้หมายคิดว่าคุณภาพนั้นใกล้เคียงกับสิ่งที่เราคาดหวังกันไว้นะครับ แต่ก็คงมีประตู
เมสซี่ มีพื้นที่เป็นประตูที่สุดยอดอย่างยิ่งครับและพวกเขาก็ยิงประตูอีกแล้วครับตอนนี้ครองบอลได้แล้วนะครับไม่มีโอกาสสำหรับคู่แข่งครับ
โอ้โหเป็นฟุตบอลที่น่ากลัวเหลือเกินและเขาก็ไม่ได้ทำให้เสียโอกาสในครั้งนี้
นั่นแหละครับสองต่อศูนย์ อิบราฮิโมวิช คริสเตียโนโรนัลโด เบล กองหลังทำหน้าที่ไม่ดีเลยนะครับ ตามสายตาไปเลยครับไม่สามารถจัดการกับจังหวะอันตรายได้เลยครับ เล่นกับบอลด้วยทักษะที่ยอดเยี่ยมครับ เป็นโอกาสที่ดีมากครับ ส่งคืนหลังให้กับผู้รักษาประตู เอสเซียง เบล ยายาตูเร่มองโอกาสแล้วโอ้โหป้องกันได้ครับแต่ยังอยู่ต่อครับ เอสเซียงแล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดของเขาเลยนะครับคุณวีรศักดิ์ครับ ก็อยากจะบอกอย่างนั้นครับ
ถูกต้องเลยครับคุณอดิศร
อือหือเล่นได้ดีนะครับนักเตะคนนี้เขาเข้าไปแย่งบอลกลับมาได้ เชอรี่อองรี คริสเตียโนโรนัลโด แล้วก็เป็นกองหลังนะครับที่จัดการกับเกมรุก ต้องบอกอย่างนั้นครับว่าเขาทำได้ดีเหลือเกินครับลดอันตรายของทีม เลโอเนลเมสซี่ตอตตี้ คริสเตียโนโรนัลโด ชั้นเชิงเหลือเกินครับคริสเตียโนโรนัลโดและเขาได้ยิงครับป้องกันได้โดยผู้รักษาประตูครับกำลังจะได้เตะมุมครับ
Your uncle is looking for you. Please contact the nearest steward.
ตั้งใจมงเพื่อทำประตูครับสลาตันอิบราฮิโมวิช ซัดจังหวะนี้ครับพวกเขายิงประตูได้อีกครั้งหนึ่งมุมแคบมากๆเลยนะครับดูครับดีใจกันสุดเหวี่ยงโอ้โหพวกเขาดีใจกันสุดเหวี่ยงเลยนะครับ คุณวิศักดิ์ครับคุณจะดีใจแบบนี้ไหมครับ
ก็ทำได้นะครับ ถ้าหากคุณยิงได้ อืมแต่ว่าตามปกติถ้ายิงได้แล้วดีใจแต่ว่าแบบนี้มันชักจะไปกันใหญ่เลยครับ
สามศูนย์ครับเลโอเนลเมสซี่อาร์ตูโรวิดาล เอาละครับทุ่มเข้ามา ตอตตี้ เฟอร์ดินานด์อ่านเกมขาดเลยนะครับตัดบอลจังหวะนี้ อาร์ตูโรวิดาล การ์เรตเบล เชอรี่อองรี โอ้มีผู้เล่นรออยู่ครับถ้าเปิดบอลได้เอาละครับพวกเขาปักหลักอยู่นะครับ อาซา ได้บอลแล้วนะครับได้ประตูช่วงท้ายเกมนะครับผลแข่งไม่มีอะไรเปลี่ยน
ถือเป็นฟอร์มการเล่นที่เหนือชั้นเอามากๆ
สี่ต่อศูนย์ครับคุณผู้ชม
And the goal scorer for Manchester United in the eighty-fifth minute, number two,
พยายามนะครับพยายามอย่างดีที่สุดแล้วแต่มันไม่ดีเพียงพอนะครับ
Cristiano Ronaldo.
วิดาล มิเกลเอสเซียง เมสซี่ คริสเตียโนโรนัลโด
The fourth official has indicated at least one minute of added time.
หยุดได้ดีครับเข้าบอลจังหวะ นี้แล้วใครจะ ได้ล่ะครับ อองรี เบล
Ladies and gentlemen, for your own safety and security, there'll be a
ผู้ตัดสินปานุวิทหมดเวลาเรียบร้อย